มากันเช้าเช้า เช้าไหม
มากันเช้าเช้า
ก็ไม่เช้ามากนะสายๆสบายๆ
สายมากเลยวันนี้
สายแล้วเนี่ย ก็คือ อะไรนะเดินมาเห็นอ้อบอกว่าป๊าป๊ามา อุ้ย
อ่า
เอาเดี๋ยวนะ มาทำ อะไรนะสิ่งนี้คืออะไรนะ
กินสลัดกันไง
อ่าฮะ ไม่มา
จ๋า
เขาบอกว่าไลฟ์แต่ ไม่เห็นอ๋อมาแล้วมาแล้ว
อ๋อเครื่องป๊าป๊า refresh ช้าไม่ใช่ refresh เครื่องป๊าป๊าอะไรช้าเนี่ย
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
น้ำสลัดน้ำข้น
เมนู น้ำสลัดน้ำข้น
ใช่คราวก่อนป๊าป๊าทำสลัดน้ำใสไปแล้วไง
อ๋อโอเค น้ำสลัด น้ำข้น
ใช่ น้ำสลัดน้ำข้นจ้า
ทำได้ง่ายๆใช่ไหม
ใช่ป๊าป๊าทำได้ใครๆก็ทำได้
ง่ายๆ จ้า มา ดูสิ ต้องมีอุปกรณ์จังหวะนี้ อุปกรณ์ก็คือ เราก็มีเครื่องปั่น แล้วก็ น้ำสลัดเราใช้ไข่เห็นผม ไม่ ฮะ ใช้ไข่นะครับเพราะเป็นน้ำข้นเลยใช้ไข่ต้มนี่แหละอันนี้ใช้ไข่ไก่ แล้วเราก็จะมี เกลือชมพู เกลือชมพูอย่างนี้นี่เกลือชมพู เกลือชมพู จริงๆแล้วอยู่ตรงไหนชัด อ๋ออยู่ตรงนี้แหละชัดแล้ว เกลือชมพูครับ แล้วก็ น้ำเอนไซม์เห็ด เข้มข้น อันนี้เนี่ยเราจะกินกับ ผักน้ำสลัดเรากินกับอะไรก็ได้แต่ส่วนใหญ่เราเห็นกินกับผักเราก็กินกับผัก น้ำเอนไซม์เห็ดเข้มข้นครับ น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง
จ้ะ
เราใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ใช่แล้ว
อ่าฮะ อ่ะ โอเค เริ่มเลย โดยการ
ตอกไข่
ตอกไข่อีกแล้ววันก่อนทำแซนด์วิชก็ยากทีแล้วอันนี้ ปอกไข่แล้วก็ใส่ มัน
อะไรจ๊ะ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นมานี่นี่ไง เดี๋ยวขยับกล้องให้ อ้าวก้มลงดูเลย ตอกไข่จ้ะ เอาเลยค่ะได้เลย
ปอก
เราขยับมาตรงนี้มันจะได้เห็น
ก็คือปอก จะบอกว่าตอกไข่ก็ไม่เชิงเพราะว่าอันนี้เป็นไข่ต้ม
ชัดๆ
ใช้คำว่าปอกไข่แล้วกัน เดี๋ยว อันนี้ขออนุญาตใส่ในนี้เลย
จ้า
อันนี้ปอกง่ายกว่าวันก่อนนะ
ปอกง่ายเพราะมันเป็นไข่เก่า ปอกยากเพราะมันเป็นไข่ใหม่ เพียงเขาก่อนแม่บอกไข่เมา
คือเวลาจะทำเป็นไข่ต้มกินเนี่ย ไข่เก่า ก็จะปอกง่ายแต่ถ้าเวลาทำเบเกอรี่ทำขนมก็เป็นไข่ใหม่ ก็มันจะไม่เหมือนกันนะครับ
อืมฮึใช่ใช่
ผมไม่รู้หรอกว่ายังไงแต่ผมรู้เฉพาะตอนไป แผนก ไปซื้อไงเป็นฝ่ายจัดซื้อ ช่วงซื้อของเป็นฝ่ายจัดซื้อ ช่วงส่งของเป็น ผู้จัดการฝ่ายโลจิสติก ช่วงนี้เป็น ฝ่ายทำคอนใช้กี่ลูกกับแม่จ๊ะ
ลูกเดียวพอค่ะ
หนึ่งลูก
เรากินแค
ใส่ลงไปดึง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 
่พอกินวันเนี้ย
หนึ่งลูกจากนั้น เกลือชมพูจึงหนึ่ง ใส่อันแห้งก่อนจะได้ช้อนจะได้ตักได้ครับ จึงเดียวเลย เท่านี้ ประมาณนี้พอ
อืม ได้
คือคอนเซปต์คือ เวลาทำน้ำสลัดก็คือว่า จริงๆเขายังไงไม่รู้อะแต่ตามความเข้าใจของผมก็คือ ผักต่างๆจริงๆมันกินสดได้อยู่แล้วแต่เพื่อความรสชาติไง แล้วก็เพื่อให้กลืนง่าย ก็เลยมีน้ำสลัดก็คือไม่ได้จะว่ากินเป็นน้ำซุปเพราะว่าไม่อยากกินน้ำเยอะๆช่วงที่กินอาหารนะครับก็น้ำใช้เป็นน้ำสลัดเราก็ เอามาคลุกแล้วเราก็จะอยากได้ รสชาติเนี่ยให้มันครบก็คือเปรี้ยวเค็มหวาน
อืม มัน
มัน มันก็เลยเราก็มีใส่เกลือชมพูนิดหน่อย มันก็คือ จริงๆมันต้องใส่อย่างนี้ก่อนถ้าอย่างเงี้ยเราต้องใส่น้ำเอนไซม์ เข้มข้นก่อน
โอเค โชว์หน่อยจ้าใส่อะไรก่อนก็ได้ป๊าป๊าไม่มีปัญหาเพราะเดี๋ยวเวลามัน
น้ำเอนไซม์เห็ด
ไป ปั่นอ่ะมันก็เข้ากันอยู่ดี
อันนี้ สองช้อน
สองช้อนใช่
2 ช้อนโต๊ะ ถึงจะเป็นเคาน์เตอร์ก็เรียกว่า2 ช้อนโต๊ะไม่ใช่2 ช้อนเคาน์เตอร์ ใช่ไหม หนึ่ง สอง อันนี้ต้องใส่เยอะเพราะว่าน้ำเอนไซม์เห็ดพวกนี้เปรี้ยวมาก
ใช่เปรี้ยว
แล้วมันได้ความเป็นในนี้ด้วยนะ มี เป็นความเป็นไซเดอร์ครับ ต่อไป น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น2 ช้อนโต๊ะ หนึ่ง
อันนี้แบบสูตรอย่างง่ายเลยนะ
ใช่
ไข่น้ำมัน
ลองต้องง่ายสิถ้ายาก
น้ำส้มเกลือ
เดี๋ยวทำไม่ได้ สอง ต่อไปน้ำผึ้ง
วันนี้เราทำน้ำสลัดน้ำข้นนะจ๊ะน้ำสลัดน้ำข้น
โอ้โห ขออนุญาต ต้องสองมือจ้าอัน
เอ้ย2 ช้อนโต๊ะอาจจะน้อยไปนะปริมาณ
นี้เหรอ ไม่ทุกสิ่งอย่าง
หมายถึงทุกอันนะคะใช่ใช่เดี๋ยวต้องลองปั่นดูก่อน
เพิ่มไหม เรากะว่าอันนี้จะทำสำหรับรับประทานหนึ่งคน
ไม่ใช่หนึ่งมื้อ
หนึ่งมื้อ
โอ้ยหนึ่งคนเลยเหรอ
รับประทานหนึ่งมื้อทีนี้ เดี๋ยวลองดูก่อน
เอาป๊าป๊าขอรูปน้ำผึ้งตอนเทอีกทีแต่ยังไม่ต้องเท
เดี๋ยวลองดูก่อน
โอเค
อันเนี้ยไลฟ์ของจริง เดี๋ยวรับ พัสดุสักครู่
ได้แล้วก็เตรียม ขอบคุณค่ะ
จากนั้น
สวัสดีนะอ้วนค่ะ
ขยับเครื่องมา
เดี๋ยวจะมีเสียงดังปืดๆพี่เทียนสวัสดีค่ะนะอ้วนก่อนเลยจ้าเอนะอ้วน
เนาะ นี่ ฟรึบ บิดลงไป
ทำน้ำสลัดน้ำใสเอ้ยน้ำข้นน้ำข้น
ปึ๊บ จากนั้น ถ้า จะน้อยเกินหรือเปล่า
อาจจะน้อยเกินต้องใส่ อีกเท่าตัวแน่เลยป๊าป๊า
โอ้ถ้า
ไม่เป็นไรลองปั่นดูก่อนเดี๋ยวไปเอาถ้วย
เอาลมออกก่อน แล้วก็ปิดใช่ไหม ปึ๊บ มันต้องยังไงแม่จ๋า ไม่ได้เปิดปลั๊กจ้า ตอนเอาลมออกก็คือเปิดตรงนี้ไว้แป๊บหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ค่อยเลื่อนลงมาไง
หมายถึง
ต้องเอาลมออกนิดนึงไหมหรือไม่ต้องปั่นธรรมดา
ไม่ต้องอะค่ะ
อ๋อโอเค งั้นเราก็เบรนอย่างเดียว
วันนี้เราทำเมนูสลัด
เดี๋ยวจะเสียงดังนิดนึงปื้อ
จ้า
โอ้เรียบร้อยแล้ว
ปั่นให้เนียนกว่านี้จ้า โอ้ตกใจ <laughs> ตกใจเลยเสียงก็ดังกุงกุยเลย
<laughs> ตกกระจายเลย เนี่ยแล้วก็ปั่นเนี่ยเนียนไหมเนี่ย ได้อยู่นะจะพอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ใช่ นี่เลยแบบป๊าก็ลองเปิดมาชิม
เดี๋ยวลองดูนะครับ
ไม่น่าจะพออาจจะต้องไข่สัก3 ฟองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ปริมาณอาจึ้งกุยมากเลย
อันเนี้ย ก็กินได้ชามเดียวแหละ
<laughs> โอเค ก็ไข่เพิ่มเลยจ้ะ
ทำเพิ่มไหม
เพิ่มสิ
อ๋อเขาใส่เพิ่มไปในนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
เอ้าไม่ใส่เพิ่มไปนั้นแล้วใส่เพิ่มไปไหนแล้วจ๊ะ
โอ้ย แน่นจัด
อ้าวป๊าไม่ได้กดไอ้นี่ออกเหรอ
กดอะไร
อากาศออก
ไม่จะขอทิชชู่หน่อย
เมื่อกี้ป๊ากดไอ้นี่ไปไม่ใช่เหรอ
ก็กดธรรมดาไง
ไม่หมายถึงว่าไม่ได้กด โอ้พี่เทียนเมื่อยแล้ว สูญญากาศอ่ะ
ลืม เอาไข่กี่ฟองนะ
หมดนั่นเลยก็ได้ วันนี้พี่เทียนเมื่อยวันนี้พี่เทียนเมื่อย โอเคพี่เทียนเมื่อย
ได้ยินเสียงเด็กอยู่เบื้องหลังไหม ต้องมีเด็กมาให้กำลังใจโอ้พี่เทียนตกใจเลย ยืนเทียน แกล้งป๊าป๊า
ยืนเทียนแก้มแบบฟ้าค่ะ
ยืนเทียนเวลา มีคนตกใจพี่เทียนจะขับ
ใช่
อ้าว
อะไร
ทำไมร้องอ่ะ
ไม่เป็นไร พี่เทียนเมื่อยพี่เทียนเมื่อยมาเดี๋ยวแม่ ก้นพี่เข้าไปข้างในตรงนี้ดีกว่า
เอ๊ะมันก็ไข่มันก็รุ่นเดียวกันทำไมลูกฟองนี้มันปอกยากว่ะ ฟองนี้ไม่ให้ความร่วมมือเลย ในการทำไลฟ์ของเรา เนี่ย
ไม่ให้ความร่วมมือในการทำไลฟ์ให้ป๊าป๊า มา
ได้แล้วโอเค
พ่อครัวมือใหม่
อะไรนะ
อ้วนบอกพ่อครัวมือใหม่ขุกขักฉุกละหุกกุ๊กกุ๋ย
เราต้องการให้รู้ว่า ใครก็ทำได้ไง
ถ้าแบบ
แก้ตัวน้ำขุ่นๆ
ป๊าทำได้คือทุกคนทำได้
นี่ตกลงเราเอาไข่กี่ฟองนะครับ ไม่ได้
หมดนั่นแล้วค่ะ
หมดนี่นะ
เฮ้ยป๊าป๊ายังไม่ได้ลองชิมเลยลองชิมรสชาติดูว่าสูตรนี้ไม่เป็นไรก็ยังไม่ได้ปั่นไงคะ
เอา ช้อนยาวๆมาชิมตักยังไงโยนไข่ลงไปแล้ว
นี่ไง
เป็นไง
อร่อย
ใช้ได้ไหม
สูตรนี้ใช้ได้เลย
โอเค สรุปว่า
แต่ว่าต้องปั่นให้เนียนกว่านี้อีกหน่อยค่ะ
สัดส่วนคือ
อาจจะเป็นเพราะว่า
ไข่1ฟอง น้ำเอนไซม์เห็ด เข้มข้น2ช้อนเกลือ1จึ๊ก เกลือแบบปลายช้อนอย่างเงี้ยน้ำผึ้ง2ช้อน น้ำมะพร้าว2ช้อนแล้วเมื่อกี้แม่จะบอกว่าอะไรนะอาจจะเพราะอะไรนะ นี่เลย
เฮ้ยหวานไปหน่อยนะ
หวานไปหน่อยงั้นเดี๋ยวน้ำผึ้งเราไม่ต้องเต็ม2ช้อน
ไม่เราก็เพิ่มน้ำส้มสายชู อีกช้อนนึงไง
น้ำส้มคือในสูตรเวลาไป search มักจะเจอเป็นน้ำส้มสายชูแต่ว่า อ้อก็เลือกให้เราใช้น้ำเอนไซม์เห็ดเข้มข้นไง
ใช
เพราะมัน่เปรี้ยว อลังการเหมือนกันนะครับ
เปรี้ยวปู๊ดปี๊ดร้าน จริงๆบางสูตรเขาจะมีใส่ไอ้นี่ด้วยใส่ งา ขาว เขาเรียกว่าตาฮินี่อ่ะ งาขาวปั่นอ่ะครีมงาขาวอ่ะ
แต่เลี่ยงไม่ได้เลยทุกสูตรต้องมี
มีอะไรน้ำส้มสายชู
ใส่ถ้วย
จ้ะ
จ้ะ
ใส่ถ้วย
ฟองนี้เป็นยางมะตูมได้ใช่ไหมไม่เป็นไรใช่ไหม
ได
ฟอง้นี้น่าไปกินกับข้าวนะ
แม่จ๋าทำไข่กวนให้แล้ว
อ๋อ นิ่มเลยอันนี้จะติดเลยทีนี้พอมันเป็นยางมะตูม
อืม
สักครู่สักครู่
ตอกไข่ใส่ปาก
ปึ๊บโอเค ตัดไอ้นี้ออกให้หมดด้วยเด้อ
ไม่เป็นไรก็กินเปลือกไข่ไปแคลเซียม
จากนั้น ปึ๊บ เคลียร์พื้นที่เล็กน้อย เทสิ่งเหล่านี้ลง ช้อนขอคันใหม่ไหมถ้าอย่างเงี้ย
ใช่จ้ะ ในระหว่างนี้ก็คือเรามานำเสนอ เกลือชมพู ระหว่างเรา มานำเสนอเกลือชมพูใครสนใจสั่งซื้อได้นะจ๊ะ
ก็ เก
ระหว่างเราอ้อ
ลือชมพูที่ใช้เนี่ยเป็นแบบ ปั่นละเอียดอะ ปั่นละเอียดแล้วก็ เดี๋ยวอ้อจะไปหยิบช้อนครับ เนี่ยพอไม่ใช้กล้องหน้าก็จะมองไม่เห็นอย่างเงี้ย ก็ อันเนี้ย คือเกลือฮิมาลัยก็คือ มันก็เค็มมากแหละเกลือมันก็เค็มอะนะแต่ว่า ก็มองได้เขามีข้อมูลบอกว่าอันนี้จะมีพวกเกลือแร่ต่างๆเยอะเพราะมันเป็นเกลือภูเขาไงครับ ก็เลยเป็นที่นิยมมากหลังๆนี้
ย่าจ๋าถามว่าวันนี้จะได้กินไหม
หนึ่งถุงเนี่ย1 กิโล มีแบบถุงครึ่งกิโล2 ถุง ราคาเท่าไหร่ทักมาถามจำไม่ได้ อุ้ย น้ำผึ้ง
เดี๋ยว น้ำผึ้งจ้า
ตกลงเอา2 ช้อนใช่ไหม
ใช่จ้ะ ป๊าป๊าจะได้ไม่งงไง แล้วก็ขอเกลือเพิ่มอีกนิดนึงอะค่ะ
น้ำผึ้ง2 ช้อน
อันนี้คือสูตรมาตรฐานที่เคยลองทำ
แย่แล้วเมื่อกี้ต้องตักเกลือก่อน
นี่ไงคะเกลือ ใส่ไว้ในนี้ก็ได้ ที่เคยลองทำก็คือเกลือ
เกลือไปช้อนเนี่ย ประมาณนี้ก็ได้อยู่
โอเคค่ะ
จริงๆ เพราะว่ามัน
น้ำส้มสายชู2น้ำผึ้ง2น้ำมัน2เกลือ ปลายช้อนชาแล้วก็ไข่1 ฟองอันนี้คือสูตรมาตรฐาน <coughs> แต่ว่า <coughs> อ๋อรู้สึกว่าอุ้ยพี่เทียนเก่ง รู้สึกว่าเขาหวานไปหน่อย
จะถ่ายรูปไหม
ไม่เป็นไรค่ะเมื่อกี้ไอ้นี่แล้ว
รู้สึกว่าหวานไปหน่อย
ใช่รู้สึกว่าหวานไปหน่อย
อันนี้ต้องช้อนเต็ม
ก็เลย อยากได้ความเปรี้ยวอีกนิดนึง เพราะเราไม่ค่อยชอบกินหวาน
น้ำเอนไซม์เห็ดอันนี้ก็ มะพร้าวน้ำมันมะพร้าวไม่ให้มะพร้าว
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น จริงๆอ่ะย่าจ๋ามีสูตรของย่าจ๋าที่ย่าจ๋าบอกว่าทำประจำแสนอร่อยสูตรดั้งเดิม ย่าจ๋าจะใช้เนย แล้วก็ นมข้นเนาะ
นมข้น
แล้วก็ไข่ขาว
ไข่แดง
เอาไข่แดงเหรอไม่ใช่ไข่ขาว
เอา
<laughs> แล้วอะไรคะเกลือ น้ำส้มสายชู
อันนี้ทิ้ง
วางไว้ค่ะ โอเคแต่ทีนี้เนี่ยเราทำเป็นสูตรแบบมังสวิรัติเราก็เลยไม่ใส่เนย ใส่เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแทน
จูนไหนพี่เทียนเล่นอะไร
พี่เทียนเก
โอ้ยพี่เทียนเอาหมอน่วางบนหัวได้โดยที่มี
ง น
balance และไม่หีล่น
่ ชุนเทียนมาให้กำลังใจป๊าป๊าโอ้มองเห็นไหมเนี่ย ชุนเทียนมาให้กำลังใจป๊าป๊า เพราะว่าย่ายุ่งอยู่นิดนึงก็เลยพามาไลฟ์ด้วยเลย เฮ้ย ชุนเทียนเก่งจังเลย ก็ถุย ระหว่างการถ่ายทำ ชุนเทียนเก่งนะเนี่ยโอ้โหที่คาดผมสวยๆที่คาดผมสวยๆเลยเก่งมาก แล้วก็ทานข้าวไปด้วยข้าวเช้าเมื่อเช้าพี่เทนกินสลัดไปหน่อยแล้วเป็นสลัดน้ำใส น้ำใสทำง่ายๆ
ไม่รู้ฝั่งไหนเนี่ย
อะไรนะ
ไม่ต้องเบนแล้วนะ
คืออะไร
จะลองดูดอากาศออก
ได้ก็อย่างเงี้ยค่ะถูกแล้ว แล้วก็ ได้ยินเสียงมันไอ้นี่ไหม บ
อืม
ีบ
อืม
แล้วเดี๋ยวมันก็จะปั่นถ้าจะแบบว่าเอา ตามระบบเครื่องมาเลยอ่ะเขาจะดูจนหมดเลยแล้วเขาก็ปั่นเอง
มันนานเกินนะ
ไม่นะไม่มันเป็นอย่างนี้แหละป๊าป๊า
เหรอ
เดี๋ยวทุกคนอาจจะตกใจนะคะอย่าเพิ่งตกใจนะ
อืม
หรือมันอาจจะมีรอยรั่วแล้ว ไม่รอแล้วมันจะ
เอออุ้ย
อันนี้มันเป็น
อืม
ระบบสุญญากาศ อ๋อไม่เมื่อกี้ยังไม่เนียนค่ะเมื่อกี้ใส่ถ่านแล้วไม่เนียน เสียงดังสนั่นหวั่นไหว อันนี้มันเป็นเดี๋ยวเราจะเขีย
นะว่าไงนะ
นสูตรให้จริงๆเราสามารถจะทำเป็นสูตรวีแกนได้โดยเปลี่ยนจากไข่อ่ะเป็นถั่วลูกไก่ต้ม
อืม อืม
หรือว่าเป็น เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้ไว้คราวหน้าค่อยลองทำ
อืม
โอเคเนี่ยเวลา ถอดก็อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ดังฟู่ หมุนแล้วเวลาป๊าก็ใช่
แล้วก็กดปุ่ม โอ้โหย